อ่าตอนนี้ก็กำลังจะเก็บข้าวเก็บของนะครับผม ที่นอนหมอนมุ้งนะครับเต็นท์ สัมภาระเยอะแยะมากมายนะครับเตรียมขึ้นรถไว้นะครับผม เตรียมขึ้นรถไว้ เก็บข้าวของเสร็จแล้วนะครับ ก็จะรอ พาช้างนะครับ เข้าไปข้างในวัดนะครับผม พิธียกช่อฟ้านะครับผม เสร็จจากพิธียกช่อฟ้าเสร็จแล้วก็จะเดินทางไปที่ อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ยังไม่ได้กลับบ้านนะฮะ ก็จะพาช้างไป กองถ่ายนะครับกองถ่ายภาพยนตร์ นายฮ้อย นายฮ้อยสายเลือดอีสานนะครับผม อยู่อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็นอนหนาวมาสองคืนนะครับผม นอนหนาวมาสองคืน งานของทางวัด ป่าอัมพวัน บ้านหนองผือ อำเภอเพ็ญนะครับ จังหวัดอุดรธานี ตอนนี้ก็เช็คความพร้อมนะครับผม เช็คเครื่องยนต์นะครับ เก็บอ้อยเก็บเต็นท์ขึ้นรถไว้นะครับผม เตรียม โยกย้ายนะครับ เตรียมโยกย้าย อากาศก็หนาวหนาวครับผม หนาวซะเหลือเกินนะครับ เยือกเย็น นอนห่มผ้า อุ่นๆนะครับผม ช้างพ่อใหญ่เป็นอย่างไรครับตอนนี้ อิ่มมากเลยครับ ช้างพ่อใหญ่อิ่มมากเลย กินอ้อย ได้นอนพักนะครับผม มีเรี่ยวแรงเยอะเลยนะครับ เฮ้า ได้นอน เฮ้าเฮ้า เมื่อคืนพ่อใหญ่นอนราบเลยนะครับผม ดูรอย รอยดินติดกับงานะครับนอนนอนราบเลย เก็บข้าวของเสร็จเราจะพาช้างเข้าไป ร่วมพิธีนะครับ ยกช่อฟ้านะครับผม ยกช่อฟ้า เสร็จแล้วก็จะเดินทางต่อนะครับ ยังไม่ได้กลับบ้านนะครับ เราจะพาช้างไปที่กองถ่าย ภาพยนตร์นะครับผม นายฮ้อยเลือดอีสาน พาช้างไปพักที่นู่นนะครับ แล้วก็จะให้ทางทีมงานเขาได้ ถ่ายรูปนะครับผม ถ่ายรูปคู่กับช้างพ่อใหญ่ ลอดท้องนะครับผมทางทีมงาน ทางทีมงานขอมานะครับก็จะพาไปนะครับ ก็มี พระเอกนางเอกนะครับ ของภาพยนตร์ นายนายฮ้อยเลือดอีสานนะครับผมและทีมงาน จะมา ลอดท้องพ่อใหญ่นะครับ ถ่ายรูปคู่กันนะครับผม เราก็จะไปพักที่นู่นก่อนนะครับ โดยจะพาช้างสามเชือกนี่แหละครับไปครับผม ก็ คงจะใกล้จะเสร็จแล้วนะครับเก็บ สัมภาระข้าวของ ที่นอนหมอนมุ้งเต็นท์ ทั่วไป อากาศก็หนาวเย็นนะครับผม <coughs> พ่อใหญ่นอนสบายครับเมื่อคืน ฝันดีไหมพ่อใหญ่ เป็นบุญบารมีมากนะครับพ่อใหญ่ได้มาร่วมงาน ของทางวัดป่าอัมพวันนะครับผม เป็นงาน แห่ฉลอง ตราตั้งสัญญาบัตรพัดยศ พระครูนะครับของทางวัดป่าอัมพวันนะครับผม เตรียมจะโยกย้ายแล้วนะครับ เตรียมจะโยกย้ายแล้ว น้ำหมอกลงเยอะเลยครับผม อุ่นเครื่องไว้ก่อนนะครับรถพ่อใหญ่ อุ่นเครื่อง เตรียมอะไรขึ้นรถบ้างนะครับ ก็มีอ้อยมีหญ้านะครับผม โอ้ เอาช้างไปอาบน้ำแล้วครับ เอาไปอาบน้ำใส่ครับนี่
น้องครับ สาน้ำครับ
สระน้ำเลยบ่ โอ้ พังจันเพนนะครับ ได้เศร้าสำใดนี่ บอกงานเขาได้เศร้าสำใด
ว่าเศร้าไปแล้วครับ เอาปลาอ้อยก่อน
สามโมงบ่
ครับสามโมง ในเวลา
เดี๋ยวเราจะเอาช้างเข้างานประมาณ สามโมงนะครับผมวันนี้ก็รับชมกันเพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ครับ กด subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ก็ต้อง ขอบ๊ายบายท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ